ครับ
ดูจากเหงื่อออกตื่นเต้นนะฮะเพราะฉะนั้น
เหงื่อแตกพลักพลักเลยครับ
ซับหน้านิดนึงซับหน้านิดนึงได้ไหม มีการภาพเนาะเดี๋ยวขอให้ซับหน้านิดนึงเพราะว่า ทุกคนจะได้รูปสวยๆเนาะโอเคเนาะโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตให้ซับได้
ครับ
ทันอัพทันอัพ
น้ำตกไหลลงมา
ได้นะได้ฮะแต่ขอซับนิดนึงนะฮะอ่ะทีนี้บอกไปครับตอนนี้ครับขออนุญาตพี่เจิน นอกจากเจ้าของเพลงเต้นแล้ว มีหางเครื่องกิตติมศักดิ์ไหมนะ ฝากไว้ให้คิดนะฮะ แถวหน้าคุณทำอะไรอยู่คุณทำอะไรอยู่คุณทำอะไร อะไรนะ เพลงมันติดในหูเนาะ เพลงมันติดหู เอ้ยเลยดีใจอ่ะ อยากจะชวนขึ้นมาเหลือเกินเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งเรางาน โอเคได้อยู่ตรงนี้เนาะ นะฮะรีวิวลูกอมหน่อยเมื่อสักครู่มีการแจกลูกอม อะไรนะ หวานไหมคุณชิมแล้วเหรอ เมื่อกี้มีการแจกลูกอมกันนะทุกคนตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้เลยเหรอ ได้ยังใช่ไหมครับได้ไงครับนะตอนนี้พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆหนึ่ง เร็ว ยิ่งเชื่อว่าเมื่อสักครู่เราบัวแดง จำอยู่นะครับซับเหงื่อคงไม่ได้ยินอะไรกลับมาที่ข้อคำถามดีกว่า
ครับ
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมก็คือจริงๆแล้วเพลงนี้เมื่อสักครู่พี่ลอง sound check เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนบอกว่ายังเต้นไม่ได้เลย
อ๋อ
ลายเต้นเนี่ย มันไปไม่ถูกเนาะทุกคนเนาะ
จริงหรือเปล่า
จริงไหม ก็เจอคุยที่เราไหมคุยที่เราไหม
ได้เป็นกันหรือยังครับ
ฮะ
ไม่เป็นเลยเหรอ
ไม่เป็นเนาะไม่เป็นเนาะสอนได้ไหมล่ะ
แต่ว่าทุกคนต้องร้องให้ผมนะ
ได้นะ
เพลงให้ดู
ได้เนาะ วงเล็บร้องแบบพร้อมเพรียง โอเค เดี๋ยวเต้นให้ดูตบขาไปนะทุกคนตบขาก่อนนะอ่ะทุกคนพร้อมนะ3
ครับ
2 1ฮะ
แป๊บนึงนะครับขอไมค์ด้วยนะครับ
ได้แล้วทุกคนดีๆครับขออนุญาตนะโอเคฮะทุกคนนะ3 2 1เอาของเพลงแรกคงจะต้องขึ้นให้ก่อนขึ้นให้ก่อน อีกรอบหนึ่ง one more time one more time นะ Let us sing together. Okay. 3 2 1. 3 2 1.
จะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ เป็นคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
เอาท่อนฮุกอีกรอบได้ไหม
ท่อนฮุกอีกรอบหนึ่ง
น้องไม่ตก
น้องไม่ตก ต้องส่วนนั้นต้องส่วนนั้น เปียโน ต้องส่วนนั้นโอเคอันนี้ดีกว่า เปียโนดีกว่า
เปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ ตั้งในคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ ไม่เป็นใครเป็นแฟนของเธอ คนเดียวยังไงล่ะเอ๊ะเอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไงล่ะเอ๊ะเอ๊ะยังไง ยังไงล่ะเอ๊ะเอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไงล่ะเอ๊ะเอ๊ะยังไง